สวัสดีค่ะ Nookao พาพี่น้องมาย่างออกกำลังกายพี่น้อง ช่วงนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ อยู่ประเทศฟินแลนด์เนาะ ป๊าด ผักกูดบ้านนี้แหม มางามคักแท้ ผักกูดอย่างงามเลยพี่น้อง เห็นต้นผักกูดปะ ว่าจะพาพี่น้องไปเลาะผักกุ่มเฮาค่ะพี่น้อง วันนี้ก็คงจะบานแล้วล่ะ Nookao ว่า พุ้น บานอีหลีเลยค่ะ เก็บไปบ่หลายค่ะ จะเอาประมาณจักกระปุกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กินค่ะ บาน บานแล้วค่ะพี่น้อง บานแล้ว ออกใบเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ต้นสูงพร้อมต้นนี้ สิได้เอาง่านี่ล่ะเฮา เอาง่านี่เลยแล้วกะไปเอาง่าพุ้นนำค่ะ ไปเก็บนำกันเนาะ ผักกุ่ม ผักกุ่มพี่น้อง ผักกุ่ม ออกใบไว้แล้วค่ะ คิดว่าก็จะดองกินได้อยู่ดอกละมึง ง่านี่ก็คงจะพอดีละค่ะ เอาง่าต่ำๆ นี่ค่ะ บางคนเขาเจ้าเพิ่นเอาไปลวกกินกับป่นเลยพี่น้อง Nookao ทันได้ลองเอาไปลวกกินกับป่นอยู่ เดี๋ยวจะลองเฮ็ดจักรอบมึงเนาะ นะ กล้องก่อน ผักเมเปิ้ล เขาเจ้าก็พาเอิ้นผักกุ่มฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ ปีกายนี่แซ่บอยู่ค่ะ ติดใจ ก็เลยมาเอาอีกรอบ จับมือเดียว งามคัก เบิ่งข้างเทิงนี่ล่ะพี่น้อง มีแต่ผักกุ่ม ผักเมเปิ้ล มันถืกแดดมันออกเอาออกเอาเลย คราวเดียวเป็นใบแล้ว ป่งใบแล้ว เอาไปดองกินใน ถ้าเป็นแล้วเอาไปดองกินนั่น กับปลาแดกบองนะพี่น้องเนาะ ไปดองกินค่ะ สิ 3 ทุ่มแล้วพี่น้อง 3 ทุ่มแล้ว เอาอีกจักหน่อยก็จะพอแล้วค่ะ งามเนาะพี่น้องเนาะ งามเนาะ ปีกายนี่เอาตูมกว่านี้ค่ะ แต่ว่าปีนี้มาบ่ทัน ค่ะพี่น้องนะคะ กำลังจะกลับบ้านค่ะ นี่ได้ค่ะพี่น้อง เอาแค่นี้เนาะ ค่ะ จั่งใด๋เฮาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ Nookao กะบ๊ายบายค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย